วันนี้ค่ะพี่เน่จะมาแชร์เป็นเมนูยูซุมัทฉะสปาร์กลิ้งค่ะ คือมันความเปรี้ยวความหวานกำลังดีเลยนะคะ ได้ความหวานความเปรี้ยวความหอมส้มแบบดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ พี่เน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยอร่อยแล้วก็สดชื่นสดชื่นที่สำคัญค่ะ เมนูใหม่เลยนะคะ วันนี้ค่ะพี่เน่จะมาแชร์เป็นเมนูยูซุมัทฉะสปาร์คลิ้งค่ะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ยยูซุมัทฉะสปาร์คลิ้งอาจจะแบบว่าเคยเห็นหรือเคยทำหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ แต่วันนี้บอกเลยค่ะว่ายูซุวันนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบที่พี่เน่ใช้วันนี้นะคะ กับเมนูนี้เนี่ยใช้แค่สามอย่างเท่านั้นนะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นไซรัปยูซุค่ะสำหรับไซรัปยูซุนะคะ วันนี้พี่เน่ใช้เป็นไซรัปยูซุของ senorita ค่ะ ต้องบอกว่าไซรัปยูซุเนี้ยเขาเป็นไซรัปน้องใหม่ของ senorita เลยนะคะ senorita เขานำเข้าตัวน้ำส้มยูซุเนี่ยค่ะมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไซรัปยูซุเนี่ยก็จะได้ความหวานความหอมรสชาติของส้มแท้ๆนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีเนื้อส้มให้เราได้สัมผัสความเป็นเนื้อส้มยูสุอยู่ในขวดนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวไซรัปยูสุของ senorita เนี่ยค่ะจะทำให้เราได้รสชาติที่มีความเปรี้ยวความหวานความน้ำส้มที่แบบมันสดชื่นมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะอ่ะ พูดมาเยอะแล้วนะคะ ก็ไซรัปยูสุของ senorita เสร็จแล้วก็จะมีมัทฉะค่ะ มัทฉะของ Oriental Coffee นะคะ แล้วก็จะมีโซดาสามอย่างเท่านั้นค่ะสำหรับวัตถุดิบที่พี่เน่จะใช้ในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวัตถุดิบน้อยๆแบบนี้เดี๋ยวพี่เน่แชร์ให้สองสูตรเลยละกันค่ะ ก็คือสูตร สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะสำหรับสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะเดี๋ยวเรามาทำมัทฉะกันก่อนเนาะมัทฉะพี่เน่จะใช้น้ำร้อน สอง ออนซ์นะคะ น้ำร้อน สอง ออนซ์หรือว่า หกสิบมิลลิลิตร ค่ะเสร็จแล้วเราก็เอามัทฉะมาใส่นะคะ ผงมัทฉะใส่ไปประมาณ สอง ช้อนชาค่ะ หรือประมาณสัก ห้า กรัมก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ใส่แค่นี้เลย นี่นะคะ ห้า กรัม ใส่นิดเดียวค่ะ นี่นะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็จัดการนะคะ ตีคนมัทฉะนะคะ ให้ละลายเข้ากันดีนะคะอ่าให้เป็นเนื้อเนียนนะคะ ก็ หลังจากที่เราละลายมัทฉะเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพี่เน่ก็จะมาทำในส่วนของยูสุสปาร์กลิ้งค่ะยูสุสปาร์กลิ้งนะคะ พี่เน่จะใส่ไซรัปน้ำส้มยูสุค่ะ ใส่ลงมาแค่ หนึ่ง ออนซ์หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร เท่านั้นเองนะคะ กดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้โห เห็นไหมคะ มันจะมีเนื้อส้มมาด้วยนะคะเนี่ย ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เน่จะใส่โซดาค่ะ ลงมาที่ สี่ ออนซ์นะคะอ่า สี่ออนค่ะนี่นะคะเราก็ใส่ผสมกับตัวไซรัปยูสุลงมาเลยค่ะคนให้เข้ากันนะคะที่พี่เน่คนในขั้นตอนนี้เนี่ยก็เพราะว่าต้องการที่จะให้ไซรัปกับโซดาเนี่ยคือเขาเข้ากันได้ดีนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าเราให้ลูกค้ามาคนเองทีหลังเนี่ยบางทีไซรัปที่อยู่ก้นแก้วเนี่ยค่ะก็อาจจะเข้ากับโซดาได้ไม่ดีพอนะคะเพราะฉะนั้นคนให้ลูกค้าเลยค่ะจะได้ดื่มง่ายๆนะคะสดชื่นสดชื่นแล้วเราก็เติมน้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วเรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็เอามัทฉะที่เราตีละลายเอาไว้นะคะมาเท top หน้าได้เลยค่ะ อืมเป็นไงคะเรียบร้อยค่ะหน้าตาน่าทานสุดๆเนาะแต่ว่ายังไม่พอค่ะเดี๋ยวเรามาเพิ่มความสวยงามนะคะให้กับเมนูมัทฉะสปาร์คลิ้งของเราค่ะนี่เราอาจจะหาดอกไม้นะคะมาตกแต่งแก้วนิดนึงให้มีความแบบรู้สึกแบบ เมนูนี้มันมันดูแบบว่าสดชื่นนะคะก็อันนี้พี่เน่ก็เอาดอกไม้มาจากสวนที่บ้านเองนะคะเป็นไงคะนี่เลยค่ะเรียบร้อยค่ะกับเมนู ยูซุมัทฉะสปาร์คลิ้งน่าทานเนอะนี่ลองดูอ่ะโอเคนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวพี่เน่จะมาแชร์เป็นสูตรยี่สิบสองออนบ้างนะคะสำหรับร้านที่ขายยี่สิบสองออนดูตามสูตรนี้ได้เลยค่ะสูตรยี่สิบสองออนนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำมัทฉะกันก่อนเหมือนเดิมค่ะพี่เน่จะใส่น้ำร้อนนะคะมาที่สองออนครึ่งหรือว่าเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรนะคะแล้วก็ใส่ผงมัทฉะค่ะให้แบบว่ามีความพูนช้อนมานิดหน่อยนะคะตีให้ว่าประมาณหกกรัมเท่านั้นเองนะคะสองช้อนชานะคะมีความแบบพูนพูนช้อนนิดหน่อยถ้าหากว่าใครชั่งนะคะก็คือประมาณหกกรัมนะคะคนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็มาถึงส่วนผสมของยูซุสปาร์คลิ้งค่ะสูตรยี่สิบสองออนนะคะเราจะใส่ไซรัป yuzu senorita ค่ะลงมาที่หนึ่งออนครึ่งนะคะอ่ะพี่เน่ก็กดเลยหกปั๊มนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่เห็นไหมคะเสร็จแล้วนะคะเราก็มาผสมโซดานะคะใส่โซดาที่ห้าออนค่ะอ่าห้าออนพี่เน่ก็เทลงไปผสมเลยค่ะ แล้วก็คนค่ะเนี่ยเราจะได้เป็นแบบเหมือนน้ำส้มโซดาที่แบบอยู่ข้างล่างเลยนะคะนี่อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะคนให้เข้ากันก่อนนะคะจะได้แบบลูกค้าดื่มไม่รู้สึกว่าแบบว่าเจอโซดาเยอะไปแล้วจืดแล้วก็หรือว่าเออไปเจอไซรัปยูสุข้างล่างแล้วหวานไปเราก็มาใส่น้ำแข็งเต็มแก้วค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วเรียบร้อยนะคะแค่นี้ก็น่าทานแล้วเนาะเสร็จแล้วค่ะพี่เน่ก็จะมาใส่มัทฉะที่เราละลายเอาไว้นะคะอ่ะทีเลยนะ น่าทานเนาะ นี่เรียบร้อยค่ะอ่ะทีนี้นะคะแต่งแก้วกันนิดนึงคือจริงๆแล้วอะค่ะก็คือการแต่งแก้วนี่ก็ดีไซน์กันได้เลยนะคะว่าเราอยากจะแต่งแก้วให้ดูแบบหน้าตาน่าทานยังไงนะคะมีความแบบเมนูนี้ก็จะได้ดูแบบหน้าตาสดชื่นน่าทานนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูยูซุมัทฉะสปาร์กลิ้งนะคะหน้าตาน่าทานเนาะเดี๋ยวพี่เน่มาชิมให้ดูค่ะว่าทั้งสองแก้วเนี้ยรสชาติที่ได้เป็นยังไงมาชิมกัน อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะแก้วสิบหกออนก่อนเนาะ ชิมตัวน้ำส้มสปาร์กกิ้งก่อนนะ หุยดีอ่ะคือแบบ คือมันความเปรี้ยวความหวานกำลังดีเลยนะคะถ้าสังเกตอันนี้จะเป็นเมนูโซดาที่พี่เน่ไม่ต้องเติมน้ำมะนาวเลยค่ะเพราะว่าคือเขาจะมีความเปรี้ยวของส้มความหอมยูสุนะคะแล้วก็มีความหวานอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วค่ะอืมแล้วสูตรนี้คือแบบโอเคเลยอ่ะเอาไปทำตามได้เลยนะคะ อืม แล้วพอเวลาที่เราแบบว่าดูดขึ้นมาเจอมัทฉะค่ะมันได้ความความหอมความสดชื่นของชามันเหมือนชาผลไม้ที่แบบสดชื่นสดชื่นหวานเปรี้ยวแบบนั้นนะคะเรื่องอร่อยจริง อืม เฮ้ยอร่อยอ่ะวิดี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  ดีมาก อืมเนี่ยพี่เน่ได้เนื้อส้มเข้ามาด้วยอ่ะ อุ้ยอร่อยจริงอ่ะ คือพี่เน่จะมีความรู้สึกว่าได้ความหวานความเปรี้ยวความหอมส้มแบบดีมากเลยค่ะแบบคือยูสุเลยอ่ะเออเหมือนอย่างกับเราบินไปกินที่ญี่ปุ่นแต่ต้องไม่ต้องแล้วนะจ๊ะคือตอนนี้เนี่ยมาให้เรากินที่เมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งพี่เน่มองว่าไซรัป senorita ค่ะพอเขามาทำเป็นไซรัปยูสุขวดแบบเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อย่างเงี้ยค่ะแล้วราคาเขาแค่แบบสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี้พี่เน่มองว่าแบบถูกมากอ่ะคือแบบมันมันมีความคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคานะคะหาซื้อง่ายด้วยนะคะสำหรับตัวไซรัปของ senorita เนี่ยค่ะก็คือตามแมคโครตามร้านค้าทั่วไปนะคะหรือว่าทางไลน์ของ senorita ก็ได้นะคะ at sign senorita นะคะถ้ายังไงเราสำหรับใครที่แบบว่าสนใจอยากจะทดลองตัวไซรัปยูสุ senorita นะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เน่จะแปะข้อมูลในการที่แบบว่าเราไปหาซื้อกันเนาะเดี๋ยวจะได้แบบว่าไปลองซื้อมาลองใช้ดูแล้วก็มาลองทำเมนูง่ายๆแบบนี้ค่ะแบบที่พี่เน่ทำนะคะยูซุมัทฉะสปาร์กลิ้งนะคะเห็นไหมคะทำง่ายวัตถุดิบแค่สามอย่างเท่านั้นเองค่ะได้เมนูอร่อยๆสดชื่นสดชื่นแล้วก็หน้าตาน่าทานนะคะที่สำคัญค่ะคือแบบต้นทุนถูกมากๆนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะมีอีกข้อความหนึ่งที่พี่เน่อยากจะฝากเอาไว้ค่ะก็คือถ้าใครที่แบบกำลังมองหายูสุอยู่นะคะแล้วยังไม่เจอที่ถูกใจสักทีค่ะแนะนำเลยค่ะให้ลองไซรัปยูสุของ senorita นะคะรับรองได้เลยค่ะว่าใช้กันยาวๆแน่นอนค่ะเพราะว่าเนี่ยพี่เน่การันตีเลยค่ะว่าแบบดีมากอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าดูแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกพี่เน่กันด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะพี่เน่มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมาค่ะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะกับยูซุมัทฉะสปาร์กลิ้งที่แบบว่าหอมน้ำส้มยูซุมากๆ แล้วก็อร่อยสดชื่นมากๆนะคะ แนะนำเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ